มีข่าวด่วนเกิดขึ้นที่จังหวัดตรังนะครับตำรวจยิงคนตายอีกแล้วมีชื่อเรียกว่าจ่าเบิร์ตนะครับเข้าไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งในจังหวัดตรังแล้วเมาไปมีเรื่องกับคู่กรณีแล้วก็ยิงคนเนี่ยนะครับจนได้รับบาดเจ็บไป2คนแล้วก็เสียชีวิตไป1คนนะครับที่สำคัญในขณะที่ทำการหลบหนีเนี่ยนะฮะขโมยปืนหลวงไปด้วยนะครับแล้วก็เอาชุดเกราะไปด้วยเร่งล่าตำรวจหน่วยสวาทโอ้โหหน่วยสวาทนะฮะรัวยิงในผับจนคนเสียชีวิตย่องเข้าไปขโมยปืนยาวเสื้อเกราะหลวงไปอีกด้วยนะครับ และในเวลาต่อมาโอ้โหทนายรณรงค์พูดคำนี้เลยนะฮะกราดยิงหนองบัวลำพูยังไม่ครบเดือนตำรวจยิงคนตายรัวๆนโยบายคุยได้จริง คุณผู้ชมครับ นโยบายเนี่ยก็คือคุยจริงคุยจังคุยนู่นคุยนี่ เนี่ยตำรวจชื่อว่าจ่าเบิร์ตนะฮะตอนนี้เร่งล่าตัวอยู่เอาทั้งปืนยาวเอาทั้งชุดเกราะไปด้วยคุณผู้ชมครับ ตำรวจยิงคนตายอีกแล้ว นี่มันเรื่องส่วนบุคคลหรือว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับองค์กรแล้วนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยอ่านข่าวเนี่ยไม่มีแผ่วเลยนะครับออกข่าวแทบทุกอาทิตย์ทั้งปืนทั้งยาฆ่าคนตายแทนที่จะถูกเรียนสั่งสอนเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ นะ ตำรวจเข้าปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาทภูธรจังหวัดตรังหลังมีเบาะแสว่าจ่าเบิร์ตลอบเข้ามาเอาปืนยาวเสื้อเกราะของราชการแล้วก็เผ่นหนีไป จากกรณีที่จ่าเบิร์ตนะฮะตำแหน่งเป็นผบ.หมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.หนองเอื้อง ปฏิบัติหน้าที่หน่วยราชการชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสวาทเลยนะ ก่อเหตุใช้ปืนขนาด9 มม.ยิงคนสนิทนักการเมืองท้องถิ่นนับ10 นัดเสียชีวิตในขณะที่กระสุนยังไปถูกเพื่อนของผู้ตายรวมถึงยังมีนักท่องเที่ยวโดนลูกหลงได้รับบาดเจ็บ หลังเกิดความไม่พอใจภายในสถานบันเทิงแห่งนั้นโอ้โหเป็นสวาทนะฮะเอาปืนไปด้วยยิงเป็น10 นัดยิงคนสนิทนักการเมือง นักท่องเที่ยวโดนลูกหลงอีกต่างหาก ล่าสุดเจ้าหน้าที่กำลังทั้งในและนอกเครื่องแบบนับ50 นายทำการปิดล้อมห้องทำงานของหน่วยสวาทเนื่องจากมีเบาะแสว่าผู้ก่อเหตุหลบหนีเข้ามา อาวุธปืนและก็เสื้อเกราะของทางราชการขณะเดียวกันแบ่งกำลังลงพื้นที่ไปยังบ้านของคนสนิทที่คาดว่าจะหลบหนีไปนะฮะ อันนี้ไม่ถึงอันนี้เรียกคลั่งหรือเปล่ามันก็คลั่งได้นะแต่เมาแล้วก็ไปมีเรื่อง แล้วยิงเป็น10 นัดนะในผับอ่ะ คือตอนนี้มันต้องพูดกันถึงภาพรวมแล้ว ว่า8 ปีที่ผ่านมาประเทศไทยของเรามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ แทนที่มันจะดีขึ้นนะนายกมาจากทหารมีอำนาจเผด็จการ นะบอกว่าจะควบคุมบริหารประเทศด้วยความดีความงามสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็พลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์นั่นแหละผัดกันดูมาโดยตลอดคุณผู้ชมครับแล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นะ โอ้โหนะยิงคนตายอีกนะเอาชุดเกราะเอาปืนยาว รู้สึกดูข่าวทุกวันนี้ประชาชนไม่ได้รู้สึกถึงความปลอดภัยเลยนะครับมันเกิดขึ้นได้ทุกวี่ทุกวันวันละหลายๆครั้งด้วยนะคุณผู้ชมครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่สนับสนุนปลาสลิดยุคลนะครับปลาสลิดจากดอนเจดีจากจังหวัดสุพรรณบุรีมาอย่างต่อเนื่องนะครับและอีกหนึ่งตัวครับนั่นก็คือไส้กรอกอีสานยุคลนะครับตอนนี้สินค้าทั้งสองอย่างนี้นะครับได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งขายมาได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับได้รับการสนใจไม่แพ้ทั้งแหนมแล้วก็ไม่แพ้ทั้งไส้อั่วรวมไปถึงเนื้อแดดเดียวทอดรวมไปถึงหมูแดดเดียวทอดนะครับผมย้ำนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับผลิตภัณฑ์ชุมชน 100% นะครับปลาสลิดชุดละแค่เพียง169 บาทนะครับ1ชุดก็จะมี4ตัวตามสภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับผมใช้ไซส์ประมาณ 8-9 ตัวโลนะประมาณ 8-9 ตัวโลแต่พอมาทอดเนี่ยน้ำหนักมันจะลงหน่อยนะครับ1ชุดก็จะมีอยู่4ตัวแบบนี้ทอดสดใหม่เสมอใช้น้ำมันใหม่เลยนะครับแล้วก็ปลานั้นขึ้นชื่อจากที่อำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเป็นของท้องถิ่นเป็นของขึ้นชื่อนะครับหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในลิงก์ไลน์นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือว่า inbox ลิงก์ไลน์จะอยู่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะดูผ่านทาง Facebook หรือว่า YouTube เห็นไหมน่ากินมากนะครับผมใช้ไซส์ประมาณ3นิ้วกว่าๆของผมนะครับผมเป็นคนชอบไซส์ประมาณนี้คุณผู้ชมได้ไปจะเอาไปเวฟหรือว่าจะเอาไปทอดก็ได้นะครับทอดก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนๆนิดนึงแล้วก็ปลาลงแล้วก็หลีไฟลงสักประมาณ2นาทีก็ทานได้แล้วครับ นี่ฮะอันนี้ปลาสลิดนะครับปลาสลิดจากอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีสดใหม่แน่นอนนะครับ นะสมัยก่อนผมนึกว่ามันมีแต่ปลาสลิดที่บางบ่อสมุทรปราการแต่ไม่ใช่นะครับที่ดอนเจดีเขาก็มีรสชาติมีสไตล์ที่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมดูนะ169 บาทนะครับนี่ฮะทีนี้มาดูไส้กรอกอีสานนะครับอันนี้จะน้ำหนัก400 กรัมนะฮะยังดิบอยู่นะฮะแต่หมักไปแล้วนะครับ เนี่ยครับ199 บาทนะ1ชุดจะมีตั้งแต่8ลูกถึง10ลูกแล้วแต่ขนาดของไส้นะครับแต่ไม่เกินนี้นะครับ ทำสดใหม่เสมอนะฮะส่งตรงไปให้คุณผู้ชมชุดละ199 บาทนะหากคุณผู้ชมเคยกินแหนมยุคลแล้วเนี่ยนะครับลองดูครับแหนมนั้นมันทางเหนืออันนี้ไส้กรอกเลยนะครับก็จะเป็นทางอีสานนะครับเป็นสูตรที่เราคิดค้นกันเข้ามาใหม่ โดยแม่ครัวผู้เชี่ยวชาญนะครับ นะทำสดใหม่แน่นอนนะครับได้ไปจะเอาไปทอดจะเอาไปย่างกระสุดแท้แต่นะครับหรือเวลาได้ไปถ้ามันจะมีน้ำออกมาหน่อยเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าเราไม่ใส่สารกันบูดเราทำสดใหม่หมักเข้าไปสดๆเนี่ยนะครับส่งตรงให้กับคุณผู้ชมถึงบ้านเลยไส้กรอกอีสานนะครับชุดละ199ปลาสลิดชุดละ169เห็นไหมฮะนี่ครับ นี่น้ำหนัก400 กรัมนะฮะดูว่าซูมใกล้ๆนะฮะสวยงามมากนะครับ ผมยุคลเนี่ยชอบเอาของชุมชนมาขายเพราะว่าเป็นจุดยืนของผมเป็นนักข่าวลูกหลานชาวบ้านเป็นสไตล์ชาวบ้านนะครับขายมาก็ได้เอาเงินมาทำข่าวนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับเอามาทำข่าวเป็นปากเป็นเสียงช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ กำไรก็เหลือนิดหน่อยนะคือให้มันเลี้ยงดูองค์กรได้เพราะโดยลำพังผมเนี่ยมันก็อ่านข่าวอยู่แล้วคุณผู้ชมนึกออกไหมครับผมก็เป็นพิธีกรข่าวก็มีรายได้พอสมควรปลาสลิด169นะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาหรือเข้าไปในกล่องข้อความนะครับ ก็พิมพ์คำว่าสนใจหรือเอาชัวร์นะฮะ ด้านล่างคอมเมนต์มันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมกดเข้าไปสั่งได้นะครับเช่นเดียวกันครับไส้กรอกอีสาน199ปลาสลิด169อันนี้199จะสั่งพร้อมกัน2ชุดก็ได้นะครับ นะจะสั่งพร้อมกัน2ชุดเลยก็ได้เป็นแพ็กเกจนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ฮะ199นะอันเนี้ยคุณผู้ชมเนี่ยผมทุกอย่างผมลองทานผมกินนะมาหมดแล้วแล้วมั่นใจว่าขนาดเรายังชอบเราเป็นคนซีเรียสเวลากินอะไรตอนนี้เนี่ยนะครับเพราะเราดูแลรักษาสุขภาพนะครับก็ต้องเป็นของดีที่มีประโยชน์นะครับนี่ฮะไส้กรอกอีสานสวยงามนะฮะเราแพ็คด้วยระบบที่ได้มาตรฐานนะครับ1ชุด400 กรัม199 บาทลองทานดูครับอันนี้สูตรคิดค้นใหม่เลยนะฮะรับประกันครับว่าไม่แพ้เจ้าดังๆอย่างแน่นอนนะครับส่วนปลาสลิดเนี่ยนะครับคือมันทอดใหม่อ่ะคือมันต้องเลือกบ่อที่ดี ไซส์ที่ดีสดใหม่ทอดใหม่น้ำมันดีทอดอย่างถูกต้องรับประกันครับแค่นี้ปลาสลิดประเทศไทยเนี่ยมันสู้ได้ทั้งโลกอ่ะสำหรับคนที่ชอบรับประทานผมนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบรับประทานเป็นอย่างมากนะครับชุดละแค่เพียง169 บาทเท่านั้นเห็นไหมฮะ นี่ทั้งปลาสลิดทั้งไส้กรอกอีสานรายได้ส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวแน่นอนสนับสนุนองค์กรข่าวเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับผมขายทั้งปลาสลิดผมขายทั้งไส้กรอกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับปรากฏว่ากระแสตอบรับก็ดีอย่างต่อเนื่องมีพ่อแม่พี่น้องประชาชนสั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องหลังจากที่ ขึ้นหิ้งไปแล้วพวกไส้อั่วพวกแหนมพวกหมูพวกเนื้อแดดเดียวเนี่ยนะครับมีประชาชนเนี่ยให้ความสนอกสนใจและก็ชื่นชอบกันเป็นจำนวนมากส่วนใครก็ตามที่ดูถูกนะ เนี่ยครับดูถูกเหยียดหยามนะครับนู่นไปด่าคนค้ายาบ้านู่นนะครับค้าอาวุธปืนเถื่อนนู่นหากินทุจริตนู่นนะครับผมทำมาหากินสุจริตนะครับก็มาด่าอยู่นั่นแหละไม่รู้เป็นคนมันโตมาได้ยังไงนะชอบด่าคนทำมาหากินสุจริตก็ไปด่าก็ไปแซะก็ไปแขวะเขานะครับ นี่ฮะผมไม่อายแม่ผมก็เป็นแม่ค้านะครับผมเป็นผู้เป็นคนโตมาจนถึงทุกวันนี้เป็นยุคลที่คุณผู้ชมรู้จักนะฮะแม่ผมก็ขายของอยู่ตลาดนะฐานะทางบ้านยากจนมาตั้งแต่เด็กๆครับนะจนเริ่มลืมตาอ้าปากได้หน่อยก็เพราะเนี่ยแหละครับเป็นลูกหลานแม่ค้ารู้จักทำมาหากิน นะจนมามีวันนี้ที่คุณผู้ชมรู้จักผม ผมดีใจมากนะฮะเนี่ยได้ขายปลาสลิดชุดละ169ทำของดีๆสะอาดอร่อยอร่อยคุณภาพให้คุณผู้ชมได้กินนะครับนี่เอามาจากชุมชนที่ดอนเจดีนะ ชุมชนเลยนะคุณผู้ชมครับสดใหม่นะส่งตรงเลยนะ หากินไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ยกเว้นคนที่อยู่ดอนเจดีอยู่แล้วหรือว่าอยู่สุพรรณอยู่แล้วนะครับนี่ไส้อั่วครับ เอ้ยไม่ใช่ไส้อั่วนี่ไส้กรอก400 กรัมนะฮะ199 บาทเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมนะครับที่เอ็นดูและก็สนับสนุนผมยุคลมาโดยตลอด ก็จะเป็นปากเป็นเสียงต่อไปแบบนี้หากคุณผู้ชมสนใจสินค้าตัวไหนก็สอบถามทีมงานได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่คอมเมนต์ไม่ว่าจะเป็นที่ inbox คอมเมนต์พิมพ์สนใจก็ได้ด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่สังเกตกดเข้าไปคุยเลยแหละครับแล้วระบบมันจะบันทึกเอาไว้อีกหน่อยถ้าคุณผู้ชมอยากทานอะไรอร่อยๆจากผมที่ผมไปสรรหามาให้เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีคุณภาพเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยนะครับก็จะได้มีไลน์พูดคุยกับทางทีมงานได้ตลอดเวลาขอขอบพระคุณอย่างสูงที่เอ็นดูสนับสนุนพวกเรา เราจะเป็นสื่อเป็นปากเป็นเสียงของชาวบ้านต่อไปและสิ่งของที่เราเอามาจัดจำหน่ายนั้นก็เป็นของที่ดีมีคุณภาพและที่สำคัญรายได้ส่งตรงถึงชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ